อ่า เรียบร้อยครับ คลิกเบ็ด โดนคลิกเบ็ด โดนเบ็ดคลิก อ่า smoke ให้อ่ะ <laughs> แล้วมันก็บอกว่ามึงจะ smoke ทำไม โดนแท็กคาร์ด อยากให้มีโดรนมีมาเพิ่ม โดรนแบบไหน ไอ้โดรนแบบ เอ็ม คิว อะนะ น่า หาเย็นเหตุ พูม่า เออ เฮ้ย เฮ้ย มือแตกไปดิ อ้าว อ่ะน้องอ่ะน้องสวัสดีครับน้อง สวัสดีครับ <laughs> Artillery strike incoming อะไรวะ ว้า โอ้ บอสแมป บอสแมป ไม่ใช่ แปดสิบ แปดสิบเฉยๆ แต่ไม่รู้ แปดสิบไหน แต่ แปดสิบอะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เกาะ เกาะดีวะ มาถึงเกาะข้างอะดี ท็อปสวีท โอ้ย กำลังจะอ่านท็อปสวีท ให้ เฮ้ย ไม่เข้า โอ้ my god ใหญ่ เจาะไม่เข้า เดือนใหม่เหรอ น้อย การควบคุม อืม เฮ้ย เอาไป อืม บางทีนี้ก็ดูยากอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ทำไร <laughs> ทำไร มาทำอะไรทีมเรา ไอ้นี่ โอ้ย น้องชาย เฮ้ย <laughs> มันโผล่แค่นิดเดียวเองเหรอ สวัสดีครับ โอ้ย เออ เย้ อัพ อัพ คิดถูกแล้วที่ให้สกาเลตเป็น loader เนี่ยเสียงน่ารักมากเลยเนี่ย พูดอยู่คำเดียวเนี่ยอัพ รอไกจีนมันอัปเดตก่อน อันนี้มันใช้ตัวเก่า ใช้ตัวเก่าครับ อันแน่ <laughs> ผมโอ้โอ้ย อืม อ๋อ อืม แล้วก็ cap ซะ ไอ้น้อง เฮ้ย ไปไปไป cap cap เฮ้ยไทยเก้าสามอ่ะไทยเก้าสามอ่ะ อืม ทำอะไรไทยเก้าสาม อ่านจากเว็บดูรูปอ่านจากเว็บรูปเครื่องบิน เอ้ย อืม กำลังอ่านเลย มันมา แล้วดู timing ดิ อย่างแย่ critical เบร เจาะได้แต่ ไม่ต่อย มันยังไม่ตายพี่ มันยังมีชีวิตอยู่ อืม โอ้โห โว้โว้โว้ เอ้า กำลังจะมายิงมัน ไอ้นี่มันโดนอาร์ตี้ตายไปละไปวะ โชคร้ายจัดอะ ความโชคร้ายของนายคือการโดนอาร์ตี้ระเบิดตาย Artillery strike incoming สัตว์หลังไปดิ มันต้องกล้าเล่นหน่อยไว้ตัวนี้ แต่เราอยากได้ support ก่อนอะ ได้ support เมื่อไหร่น่าจะเล่นสนุกขึ้น อุ้ย อย่า นี่ ไม่ได้กินหรอก มันจะมา มันกำลังจะมา มาเร็ว เร็วโกนำนาว นาว กำเนิดบาปทากุ เฮ้ อ้าว แล้วแข็งอยู่ไง เฮ้ย มัน มันมีมีหน้ามีตา โอ้ย Oh no go โอ้โห อุ้ยยิงได้ด้วยเหรอ เกิน เกินไป โดนยิงตรงกลางตัวไปแล้วยังยิงต่อได้อีกอะ แต่ ค่อยๆนะ อีเก้าห้า วัดตายเฮล <laughs> วัดตายเฮล <laughs> ทีเก้าห้า มาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห ทำไมมันบินแค่ ศูนย์จุดสี่ วะ โดรนแน่เลย ไม่ใช่ละ ฮอเหรอ อ๋อ ฮอ อย่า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 ทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ อย่าพี่ อย่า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 ขอเลยไหม <laughs> อย่านะ อย่านะ เฮ้ย <laughs> อย่าอย่าพี่ โดน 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 เจ็บนะ เจ็บนะ เออล่วงไปดี หางขาด เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ อยู่บนหัวเหรอ bro เฮ้ย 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 เอ็กเอ็ม อย่านะ <laughs> อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ โอ้ย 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 อันนี้เพื่อน เฮ้ย เอ็กเอ็ม มันฆ่าแล้วไปแล้ว มันฆ่าราชสีห์ไปแล้ว <laughs> หมายหนูแท้ ไอ้หนู หนูแท้ แก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เอ โฟ อี เหรอ หลุดเรดาร์ แต่มาแน่ มาแน่ๆ มาเพื่อเราเนี่ยแหละ โอ้โห ตายอยู่ดีว่ะ อ้าว มันก็ตายเหมือนกัน นิ่งๆ นิ่งๆ เอ สวย จบ ทีสามสี่ ทีสามสี่ ในเรทเก้าอ่ะ ไอ้ทีเก้าห้าเจ้าอร่อยนี่หว่า ทีเก้าห้าเจ้าเดิมนี่หว่า โอ้ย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  หัวมันเล็กจริงๆ โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า อย่าทำแบบนี้ โอ้ย โอ้โหโอ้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  โอ้ โอ้โหแบบพังหมดเลยเว้ย มอน Stingray ไอ้ Stingray ปืนแตกยา โอ้ย หนีไป หนีไป
Gun in action.
Stingray โอ้ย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  มันเพิ่มเวลาซ่อมเรื่อยๆใน Stingray เอ้าเฮียตายไปแล้ว เฮียห้าเจ็ด double แม่งน่าเกลียดจัด แล้วก็ไม่มีใครไปยิงมาด้วย คนโอ้ยชืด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  จะเลือด จะหลุดขวดน้ำโอ้ ยิงมาดิ โอ้ ว้าว มันแข็งจังวะ เลโคเชต โอ้ เวเบเดต ยิงจากไหนวะเนี่ย ยิงจากนี่ใช่ไหม ไอ้โอ้ เรียบร้อย ยิงอีกด้านหนึ่ง เกอ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิโอ้ โอ้ยทีห้าแปดเอา โอ้ย แงนเงี้ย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  เงี้ยเงี้ยเงี้ย คิดว่าไม่เห็นอ่ะอุ้ย อุ้ยแล้วคือเราเหรอไอ้เมื่อกี้ ไปแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้อเมกา โอ้ ยิงไวไป พลาดเลยมี STAB แตกเลยสวยละ สู้เลยที่ไม่มี STAB มันจะได้อยู่มั้ง เออ โอ้ยไม่มี STAB เฮ้ยไม่มี STAB แม่งแกว่งว่ะ อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วคือมุมเงยเรามัน <laughs> เรื่องมึงปีนขึ้นมาได้ยังไงวะน่ะ What <laughs> เฮ้ย โคตรเท่เลยอ่ะ โอ้ย สเต็ปก็ไม่มี โอ้ยเออ เฮ้ยแมวน้ำ no ไม่ใช่แมวน้ำเป้งไปเลยวะ เออแพ้เลยเหี้ย best squad อะ ไอเกมเครื่องไม่แรง เหี้ยแต่แม่งแม่งยื้อเลย เย้ยได้กิฟช็อตอีกแล้ว โอ้ยอันดับหนึ่งแสดงว่าทีมเราแย่มาก